มืดวันนี้เลยที่พัทยาชลบุรี เกิดเหตุการณ์ที่บอกยิงกันกลางสี่แยกตำรวจสภ.เมืองได้รับแจ้งเหตุ ตรงนี้มันเป็นสี่แยกไฟจราจรเห็นบอกตรงพัทยาจุดกลับรถพัทยาเหนือ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัยพยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งฉายาเขาบอกขาใหญ่นาเกลือนะคะ
อืม
ในพินาเกลือทำงานเนี่ยเป็นกาดผับอยู่สถานบันเทิงแถวๆนี่แหละขณะที่กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงตรงจุดกลับรถตรงนี้คุณผู้ชมตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงคนร้ายขับมาถึงมาประกบยิงแล้วชาวบ้านบอกจ่อยิงแบบเผาขนกระสุนเนี่ยเข้าเห็นบอกหลังทะลุอก3นัดนะคะบริเวณชายโครงด้านซ้ายโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้มีพยานที่เห็นเหตุการณ์คนที่ก่อเหตุขับรถมอเตอร์ไซค์มาภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีสังหารเอาไว้ได้คุณผู้ชมดูนะจริงๆอ่ะมันเป็นช่วงแบบ6 โมงเช้าเลยตอนตี
ครับ
5รอยต่อเข้า6 โมงเช้าทางด้านของคนตายคือในปัญญาค่ะขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาจอดติดไฟแดงอยู่ตรงนี้ หลัง เวทซึ่งบอกจริงๆเป็นเพื่อนกันนะ
ครับและขี่มอเตอร์ไซค์มาติดไฟแดงด้วยแต่ไม่ได้จอดรออยู่ข้างหลังฮะขึ้นมาประกบ แล้วหลังจากนั้น โอ้โห
คุณผู้ชม 4นัดจริงๆชาวบ้านบางคนบอก5นัดนะคะขับมาถึงแล้วยิงเลยนี่เป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ
โอ้ โห
ประเวศมาถึงเนี่ยยกปืนขึ้นแล้วก็จ่อยิงปัญญา
ล้มกลางสี่แยกไฟแดงเลย
ล้มคารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตายกลางแยกแบบนี้หลังจากนั้นคุณมาลินีภรรยาของปัญญาผู้ตายเดินทางมาถึงในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็บอกโอ๊ยประเวศเป็นอริเก่ากันคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือจริงๆเป็นเพื่อนกันนะบ้านก็อยู่ใกล้กันแต่ตอนที่บ้านอยู่ใกล้กันเนี่ยแหละค่ะมันทำให้เลยเกิดเรื่องขึ้นเช้าวันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปล้อมบ้านของประเวศคนก่อเหตุนะคะแต่เห็นบอกหนีไปแล้ว
อืม ครับ คือ ไปถึงบ้านปั๊บเนี่ยนะครับบ้านของนายประเวศเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านของปัญญาเอาดูผังตรงนี้เขาบอกว่าไม่แปลกใจที่เป็นเพื่อนกันเพราะบ้านห่างกันแค่50 เมตรตำรวจไปล้อมบ้านเลยเจอแต่แม่แม่คือแม่กัญญาจันทองเขาบอกเลยนะฮะบอกว่าตอนนี้ลูกไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วแต่ว่าลูกทำอาชีพเป็นไรเดอร์ส่งอาหารแล้ว2 วันก่อนดูผังตรงนี้นะฮะ เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยทะเลาะกันลูกชายคือประเวศไปทะเลาะกับปัญญา ทะเลาะกันเสร็จปั๊บมีชกต่อยมีอะไรด้วยแต่ระหว่างชุลมุนหมาพิษบูของปัญญาก็พุ่งมากัดลูกชายแม่ด้วย ลูกนี่ตัวนี้เลยลูกชายแม่ก็ไปพักรักษาตัวแล้วหลังจากนั้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นปมความแค้นวันนี้ลูกชายไปเจอเข้ากลางสี่แยกพอดีก็เลยชักปืนยิงเข้าใส่แล้วถามว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นเพื่อนกันแต่ไอ้มันที่มันทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้คือแม่ก็ไม่รู้จริงๆ
อ๋อ
เขาทะเลาะกันแล้วถึงมาถึงแม่มาแม่อยู่ตลาด
อืม
เขาทะเลาะกันแล้วแม่ถึงมาห้ามเขาไอ้นี่กันแล้วแยกกันแล้วแม่ก็ไม่รู้ แล้วแต่รู้ว่าสามครั้งนู้นลุมเขา3-4 คนนะลุมเขา
รุมเมื่อไหร่
ลุมคืนนั้นน่ะเขามีเรื่องกันมาหลายหนแล้วแต่คืนนั้นทางนู้นลุมเขาแล้วก็พาพวกมาจะมายิงเขาพวกพัทยาเขาเรียกอะไรในปลา นะพามาเต็มกอกเลยพวกเขาอะจะมาไอ้นี่
คือถ้าเกิดตอนนี้ลูกชายแม่ไปก่อเหตุแล้วอยากให้ลูกมามอบตัวตรงนี้ไหม
ก็อยากให้มอบตัวให้มันจบจบไปซะจ้ะ ถ้าติดต่อได้ก็จะติดต่อให้มา
แม่บอกค่ะว่าถ้าติดต่อลูกได้เดี๋ยวจะพาไปมอบตัวแล้ววันนี้เนี่ยทีมข่าวเดินทางไปเจอกับคุณมาลินีภรรยาของคุณปัญญาพินาเกลือนะคะที่บอกว่าเป็นกาดผับภรรยายืนยันว่าสามีเนี่ยไม่ได้ไปทำร้ายร่างกายใครก่อนที่มีเรื่องกันก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับมีการทะเลาะกันแล้วหลายรอบ
ครับ
เรื่องหมาไม่ใช่ประเด็นนะแต่ประเด็นคือเมื่อ29 มกราคมที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการท้าทายกันคุณผู้ชมคะเห็นบอกว่าทะเลาะกันแล้วกล้องวงจรปิดแถวๆหน้าบ้านเพราะบ้านอยู่ใกล้กันใช่ไหมจับภาพเหตุการณ์ตอนที่ทางฝั่งของประเวศก็คือมือปืนมาท้าทายถึงบ้านแล้วบอกเฮ้ยไปดวลปืนกันไหมเดี๋ยวไปเจอกันเลยที่ป่าช้านี่เป็นปมเมื่อ 29 มกราเรื่องนี้หรือเปล่าเลยเป็นสาเหตุที่ตามมาแล้วก็ยิงกันแบบนี้
มายิงกับ วันแรกที่มี เดี๋ยวขี่มาเด็กนั่งอยู่เยอะแยะเนี่ยเขาก็ไม่
ใคร
โทรเลยโทรบอกลุงเจ้เลย
เดินออกมาอีกแล้วท้ายพี่
ฮะ มันบอกว่ามันไม่อยากให้ใครโดนลูกหลง
เดินออกมาบอกท้ายพี่
มันบอกว่า อาพี่เอาปืนถือออกไปยิงกับมัน
เนี่ยดูเดี๋ยวมันไม่จบ
แล้วมันถึงจะจบ
ก็หนูบอกแล้วว่าพอกลับหมดแล้วมันจะเป็นอย่างเนี้ย
คุณผู้ชมคะวงจรปิดตรงหน้าบ้านเสื้อขาวนี่คือคุณมาลินีนะคะที่เห็นบอกว่ามีการท้าทายกันประเวศมือปืนเนี่ยเป็นคนเข้ามาท้าทายแต่สามีรับคำท้าตอนนั้นเห็นบอกว่าต่อยกันหลังจากนั้นก็ต่างคนต่างอยู่ผ่านไปได้แค่วันสองวัน แล้วก็ทะเลาะกันเรื่องหมาที่บอกเฮ้ยจริงๆไม่ใช่เรื่องหมานะเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องหมามันเล็กเกินไปที่จะตามมาฆ่ากันแบบนี้ส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับ
5:30 สามีขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานตามปกติหลังจากนั้นเจ้าตัวเนี่ยมารู้อีกทีนึงคือมีคนแจ้งว่าสามีถูกยิงตายแล้วภาพสุดท้ายของทางด้านคุณปัญญาผู้เสียชีวิตค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ช่วงประมาณ 5:00 เศษตอนที่คุณปัญญาขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาอีกเลยฟังเสียงคุณมาลินีภรรยาค่ะ
ไม่ต้อง หนูคิดว่าที่เขาไม่พอใจแฟนหนูเพราะว่าเขาต่อยแล้วแฟนหนูต่อยเขาตกข้างคลอง ใช่แต่เขามาบอกว่าเขาเจ็บใจหมาหนูก็ไม่เข้าใจว่าเจ็บใจหมาเรื่องอะไร ถ้าเจ็บใจหมาเจ็บใจคนไม่ดีกว่าเหรอที่เตะตกมึงข้างคลองอ่ะถูกไหมพี่ก่อนหน้านี้เขาท้า1-1แล้วให้ปืนไปยิงแต่ผัวหนูไม่ให้ผัวหนูออกไปคือแบบ พี่ก็เข้าไปเถอะเดี๋ยวเขาไปทำงานแล้วเข้าบ้านไปทำงานแล้วตามที่หนูดูมาเลยกล้องนะคือแบบว่ามันออกห่างจากแฟนหนูอ่ะคือไม่ได้ตีคู่สนิทเลยถ้าตีไปปุ๊บแฟนหนูต้องเห็นอยู่แล้วว่ามันขี่ตามมามันทิ้งระยะห่างแล้วพอแฟนหนูติดไฟแดงปุ๊บมันก็ยิงรัวเลย5 นัด หนูคิดว่าน่าจะวางแผนมาแล้ว เพราะว่าแฟนหนูจะออกทำงานตอนตี 5กว่าก็ให้ชดใช้อย่างที่เขาทำกับสามีหนูยังไงก็ขอให้เขาเป็นอย่างนั้น หนูเอาให้ถึงที่สุด หนูไม่ยอมเพราะว่ายังไงหนูก็ไม่ยอมเพราะว่าหนูไม่ได้เขากลับคืนมา เขาก็ต้องเป็นไปแบบที่เขาเป็น
โอ้โหคุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเอาทางฝั่งของคนตายก่อนนะอีกคนหนึ่งที่วันนี้พูดกับผู้สื่อข่าวเรานายแมนเป็นหลานแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์คืนวันที่29ด้วยถ้าเปิดกันคู่ขนานกันไปนะฮะไอ้วันที่29ที่เขาบอกว่ามีการชกต่อยกันเนี่ย จริงๆแล้วประเวศมือปืนน่ะมาหาเรื่องอาผมก่อน มาหาเรื่องก่อนเลยแล้วก็เลยทะเลาะกันชกต่อยกันชกต่อยกับอาผมก็คือปัญญานี่แหละพอชกต่อยสู้ไม่ได้ประเวศร่วงกลิ้งตกคลองแล้วเจ้าลีโอหมาพิษบูของอาผมเนี่ยก็เข้าไปขย่ำซ้ำเพราะเห็นว่าเจ้านายมันถูกต่อยไงจนประเวศเนี่ยเป็นแผลเวอะวะ ยืนยันนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ประเวศเข้ามาหาเรื่องก่อนอยู่ๆก็พูดขึ้นมาบอกมึงต่อยตัวตัวกับกูไหมพอต่อยแพ้ปั๊บโดนหมากัดซ้ำวันนี้ก็เลยเอาปืนมายิงอาผม
คือรอบแรกเขาเดินออกไป แล้วเขาก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็มาถามว่ามึงลอกกับกูไหม
อืม
ผมเพิ่งตื่นเขา
หมายถึงใครหมายถึงมือปืน
ครับผม
อืม
ผมเพิ่งตื่นเขาก็เลยลงมาล่อเสร็จปุ๊บเขาสู้ไม่ได้เขาตกคลอง
อืม ตัวเป็นคอ
ตกคลองปุ๊บ แล้วผมว่าเป็นคนห้าม
อืม
ผมบอกว่าอย่าไปยุ่งกับลูกผมนะลูกผมอยู่นี่
อืม
เขาไปฟ้าแขนลูกผม
ลูกเราอายุเท่าไหร่
2 ขวบครับ
ไปคว้าแขนทำอะไร
ครับไปดึงอ่ะผมยังงงเลยผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อก็คือลูกเรา
ครับแล้วผมก็เลยต่อยเขาอีกยกหนึ่ง
อืม
นั่นแหละครับ
อ๋อ แล้วก็แปลว่าวันนั้นมาคือเขาเจตนามาหาเรื่องเลย
ใช่ครับ
แล้วในวันอีกแล้วนานไหมเขาถือปืนมาขู่อะที่มา
ประมาณ30-20 นาทีเพราะเขาให้คนโตมาคุยก็คือเขาบอกว่าคนโตบอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็คือจบพวกผมก็กลับบ้านกัน
คือคุณผู้ชมทะเลาะกันเนี่ยหลายรอบเดี๋ยวเล่าสั้นๆรอบแรกตีกันเรื่องท่อดังคือท่อมอไซค์เวลาขับเข้าซอยแคบๆแล้วบ้านอยู่ห่างกันแค่ประมาณ50เมตรใช่ไหมคะมันก็จะเสียงดังตอนนั้นต่อยกันไปได้ทีหนึ่งแล้วก็ช่วง29ไม่กี่วันที่ผ่านมาตามมาถึงหน้าบ้านตามที่เห็นแล้วท้ากันแต่ไม่ได้ต่อยกันที่นี่นะไปต่อยกันแถวริมคลองเสร็จปุ๊บเห็นบอกตอนนั้นต่อยและประเวศโดนชกตกน้ำตกน้ำไม่พอหมากัดอีก
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
มันก็เลยแบบชุลมุนกันอยู่แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นก็เลยตามไปแล้วก็เอาปืนไปจ่อยิงวันนี้เพื่อนบ้านที่รู้จักทั้งคู่เขาบอกโตมาด้วยกันนะคะปัญญากับประเวศเนี่ยทำไมมาฆ่ากันได้แบบนี้คุณเนยเขาบอกวันที่29เห็นว่าต่างฝ่ายเนี่ยต่างท้าทายจะดวลปืนกันแต่สุดท้ายไม่ได้ยิงเพราะว่าต่อยกันแทนแล้วก็ตกคลองตามที่บอกก็ไม่คิดว่าจะทะเลาะกันได้ขนาดนี้เมื่อเช้านี้เห็นตำรวจมาปิดล้อมหอพักจะตามหาตัวประเวศมือปืนก็ยังงงอยู่เลยว่ามันเพื่อนกันแท้ๆ
ครับ
เขาเดินผ่านหน้าบ้านเขาก็แค่แซวกับหลานแล้วเขาก็ไปทำงานแค่นั้นเองก็มีทะเลาะกันสองรอบแล้วอะค่ะรอบนี้เป็นรอบที่สองไม่เขาก็ต่อยกันนะคะก็ไม่รู้ต่างคนก็ต่างไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งมารู้ตอนที่ว่ามีตำรวจมาลงหลังบ้าน ใช่ ก็ตกใจนิดนึงค่ะไม่แน่ใจเพราะว่าอ่านความคิดเขาไม่ได้อะเนี่ยเงียบๆแบบเนี้ยค่ะเห็นรถตั้งแต่เมื่อคืนเพราะเมื่อคืนนี้หนูก็เข้าบ้านหนูก็นอนเลยไม่ได้ออกมาสนใจอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเดิน
เบื้องต้นนะฮะตำรวจกำลังตามล่าตัวมือปืนก็คือประเวศอยู่แต่ตรวจสอบประวัติย้อนหลังคือเอาจริงๆนะ
ค่ะ
ปัญญาคนตายเนี่ยมีประวัติหลายคดีเลยนะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลปัญญาคนตายนะฮะ
อ่าฮะ
ส่วนประเวศมือปืนประวัติขาวสะอาดใสกิ้งเลย
เอาเหรอแต่ว่าเป็นคนก่อเหตุยิงนะคะ
อืม ครับ